ผม วันนี้อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush วันนี้จะมารีวิวแชงค์ผมแดงนะครับผม ตอนนี้ก็มีตู้ให้สุ่มนะครับ เลยมารีวิวนะครับ ครับเป็นไงครับ นี่ครับ การตีจะอยู่ที่ สองพัน กว่าแล้วแหละผมจำไม่ได้แล้ว น้อยลงนะครับ แล้วก็เริ่มที่ skill ก่อนเลยนะครับ skill แรกผมแดงลมดัน จะเป็นการ warp ไปหาศัตรู damage จะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ ไม่สนใจความการลดเสียหาย และ skill นี้ทำให้ศัตรูซัดปิว พลังโจมตีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา ยี่สิบ วินาที cooldown ยี่สิบห้า วินาทีนะครับผม อ่า แล้วก็ skill สอง กิฟฟอนแทงทะลวง จะเป็นการชาร์จไปหาหน้าศัตรูแล้วก็แทงไปอยู่ที่ damage อยู่ที่ แปดร้อยหก อัตราเกิดฮาคิจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของฮาคิผมฮาคิของแชงค์ผมแดงจะอยู่ที่ สิบเจ็ด วินาที แล้วถ้าพร้อมกันแล้วก็รับชมในคลิปได้เลยครับผม จะเล่นสามตานะครับผม นี่เป็น ไอ ดี ใหม่ดองเพชรนะครับผมเลยไม่มีอะไรมาก กดผิด แชงเล่นเพราะว่าอยากเจอโรเจอร์เท่านั้นแหละครับ ถ้าไม่เจอนี่แบบ ไม่ได้เลยอืมแต่เจอตัวอะไรก็ได้สีน้ำเงิน เอามาเถอะ ขอเจอเยอะๆสีน้ำเงินและแชงตอนนี้ก็ ก็เล่นได้มากพอสมควรเลย ช่วงนี้แชงโอ้ยเจอสีดำ แต่ไม่เจอโรเจอร์อะไรครับเนี่ยจะเอาอะไรเนี่ยอืมทีมเราไปดึงธงด้วย เกลียดตานี้มากเลย ตาพายุทะเลทรายเนี่ยเจอโรเจอร์ร่างเก่า ขอโทษนะครับ สเลดเยอะครับ พูดเสียงอาจจะกระตุกหน่อยก็ได้ครับ ขอโทษด้วยนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปต้องไปฆ่า ไอ้เลลี่กันเลย ดึงเพื่อน นี่กลับไป เลลี่ อืม เอ้ยลุกมา กิฟฟอนแทงทะลวง ปิดช็อต เลลี่ทำอะไรอยู่นะ รู้นะ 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 ตาย ตาย ดึงธงเพื่อน ยังเจ็บ ให้ตาย น้ำมีฟิล์มเลส <coughs> มีฟิล์มเลส โอ้ย เก็บเลือด เก็บเลือด ตาแรกจบไปแล้วนะครับ เอ็ม วี พี ด้วย อ่าแล้วตั้งชื่อช่องนิดนึงนะครับ ก็ ชื่อ One Piece อันนี้ไม่ใช่ชื่อจริงนะครับ ชื่อจริงๆ ชื่อเล่นก็ ชื่อ บันนะครับผม อืม เดี๋ยวตั้งช่องด้วยนะครับ ไปเลือกไปดูตาที่สองเลยนะครับ ขอให้เจอโรเจอร์ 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 ไม่เจอนะ ถ้าไม่เจอนะ และเจอโซโลนะ เฮ้ย ถามหน่อยครับ ใครเคยเปิด ไอ ดี น้องเพชรแล้วได้ อี เอ็กซ์ สอง ไม่ใช่ ไอ ดี น้องเพชรได้ อี เอ็กซ์ สองตัวไหมครับ ใคร เคยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ด่าน นี้ได้อยู่ ไม่เจอโรเจอร์อีกแล้ว แล้วมันเจอคิลเลอร์ จะเล่นเพื่อมาเจอโรเจอร์มาเจอตัวอะไรเนี่ย โอ๊ย ปวดหัว เฮ้ย น่าหงุดหงิดชะมัด เฮ้ยแชงเบลร้อยว่ะ มาเถอะ ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งหรอก กาก มาเถอะไอ้พวกสีแดง <laughs> เบตตี้ยืนนิ่งทำไมอ่ะ เพื่อน หวังไม่ให้ยืนนิ่งนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยสีเขียวเอาไคโดเอาไคโด ไคโดจะออกเพื่อน เบต ตี้เบตตี้เบตตี้สีแดงไหนบอกว่าสู้สีเขียวได้ไง กาก ให้เธอสูงสิแล้วให้ตายเถอะ แทง นี่ให้เราส่งซิกแล้วให้ตายเถอะ แข็งตายเวลลอยไม่ได้เก่งหรอก กะ อันเบอร์โดน ชาร์จ ปล่อย ชุบ ฮึบฮึบฮึบ กากไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งหรอก ไม่ได้โหดหรอก ให้เราส่งเสียแล้วให้ตายเถอะ ให้เราส่งเสียแล้วให้ตายเถอะ จบ ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นี่ ไปรับชมตาสุดท้ายได้เลยครับผม ขอโทษนะที่ปิดเสียงเกมนะครับผมคือเสียงมัน เสียงเกมมันดังเสียงพูดมันเบาอะครับ ถ้าตาสุดท้ายไม่เจอโรเจอร์นะ ตบหัวตัวเองเลย ไปเจอตาสุดท้ายได้เลยครับผม ขอให้เจอโรเจอร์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  ถ้าไม่เจอนะจะตบหัวตัวเองตายเลย ถ้าไม่เจอนะ ด่าน นี้อีกแล้วดีอยู่ ไม่เจออีกแล้ว เฮ้ยเจอเอสอย่ามาตกเอสอย่ามาเตะอะไรเนี่ย แต่ก็เจอสีดำไม่เจอโรเจอร์เจอสีดำแต่ไม่เจอโรเจอร์อะไรวะเนี่ย เจอสีดำแต่ไม่เจอโรเจอร์ โดนแน่โดนแน่ไม่เจอโรเจอร์เนี่ย ไอพวก S เอิร์ธอะไรทุกอย่างเนี่ยไอเลลี่เนี่ยต้องโดน ไหนบอกว่าเก่งกาก กากทุกตัวเด็ก ในทีมมันอะกากทุกตัว เออโดนอะไรอะ เอ้าเอส ทีเดียวตายเลยเหรอ ขอขึ้นใหม่นะครับเมื่อกี้เผลอไม่ใช่ skill ตอนเอสมันชาร์จ ตายเลย เสียหน้าเลย กำลังจะเท่สักหน่อยเชียว เอสทำอะไรข้าไว้ ต้องโดน กิฟฟอนแทงทะลวงเอาเน็ต ทำอะไรข้าไว้ S อือ อืออืออือ โซโล่จัดการเอ็ดด้วยนะ ระวังเพื่อน ตายนะเพื่อน เพื่อนช่วยหน่อยดิ ไปดึงธงเพื่อน เราต้องชนะ ปึ้ง สวย เราจะแพ้ไม่ ได้ เราจะแพ้ไม่ได้เพื่อน อืออือโดฟามิงโกโดฟามิงโกอะไรโดฟามิงกึ้งโดฟามิงโกอะไรไม่ได้เก่งหรอก หรือจะพูดเลยว่าไม่รัก รำคาญก็ยังดี จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวแชงถ้าชอบก็อย่าลืมกด sub กดแชร์กด subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกำลังออกครับ